สวัสดีครับมาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก่อนอื่นเรามาติดตามในส่วนของพายุไต้ฝุ่นบัวลอยนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะอยู่บริเวณทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับแล้วก็ในวันที่ สามสิบ นะครับก็จะมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงนะครับเป็นพายุดีเปรสชันแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับซึ่งก็จะมาอยู่บริเวณทางด้านตอนบนของภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ การคาดหมายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีโอกาสของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ และก็มีลักษณะของลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับโดยในวันนี้จะเน้นบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรและก็อุบลราชธานีนะครับในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านี้นะครับแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนะครับฝนฟ้าคะนองอยู่ในช่วงร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็มีโอกาสของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับตัวเลขอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวัน ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสในช่วงที่สองนะครับวันที่ หนึ่งถึงสี่ ตุลาคมนะครับฝนฟ้าคะนองก็ลดลงมานะครับอยู่ในช่วงร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในส่วนของตัวเลขอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ก็ในช่วงวันสองวันนี้นะครับยังคงมีโอกาสของฝนฟ้าคะนองที่ค่อนข้างมากอยู่นะครับถ้าท่านใดที่ต้องหลีกเลี่ยงนะครับก็ควรเตรียมการป้องกันเอาไว้ด้วยนะครับและหลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปนะครับฝนฟ้าคะนองก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับสำหรับการรายงานในวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ติดตามต่อในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ